วันนี้ครับผมเราจะมาเล่นตีแบดเกนชินกัน เราจะมีผู้แข่งขันทั้งสองคนนะครับ ก็คือ Jean นั่นเองครับผมให้ทำการรวบ skill ใครแบบว่าสามารถทำได้ถึงห้าแต้มก่อนคนนั้นก็จะชนะไปนั่นเองครับผมเริ่มเลยครับปล่อยแล้วนะครับอ่ามาฮะ เอาละส่งไปแล้วหนึ่งเอาละระเบิดที่ใครคนนั้นถือว่าเสียแต้มไปนะครับผมจังหวะนี้รวบแล้วครับเออเอาละครับจังหวะนี้ยังไงระเบิดที่ใครคนนั้นเสียแต้มนะเอามีการยื้อมีการยื้อเขายื้อระวังระเบิดนะระวังระเบิดนะ พุ่งไปแล้วครับอุ้ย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 ยังไงยังไง ปิ้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่าส่งมาอย่าส่งมาตีตีตีออกไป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  โอ้โหไม่ทัน น้องอย่าถ่วงเวลาสิ ออกไป อย่าตัวเออ ไปอุ้ย ตกไปไหนแล้วอุ้ยอุ้ยโดนสะบัดแน่เลยเอ้ยได้อยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงนะครับผมและวันนี้ครับผมเราจะมาเล่นตีแบดเกนชินกันต้องบอกเลยว่าเป็นกีฬาที่ผมไปเจอมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะกติกาก็มีอยู่ว่าเราจะมีน้องตุ๊กตานะครับเป็นตุ๊กตากระต่ายจากแอมเบอร์นะฮะเขาปล่อยเป็นคล้ายๆเหมือนลูกแบดแล้วเราจะมีม่านก็คือเป็นม่านหนิงกวงนะครับเป็นเน็ตนั่นเองและเราจะมีผู้แข่งขันทั้งสองคนนะครับก็คือ Jean นั่นเองครับผมให้ทำการรวบ skill และถ้าตุ๊กตาไประเบิดที่ใครคนนั้นก็จะเสียคะแนนไปใครแบบว่าสามารถทำได้ถึงห้าแต้มก่อนคนนั้นก็จะชนะไปนั่นเองครับผมพูดแบบนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกน่าสนใจขึ้นแล้วนะและวันนี้เราอยู่กับน้องเนทอีกแล้วนะฮะนี่รับบทเป็นแอมเบอร์นะฮะ
สวัสดีค่ะแอมเบอร์เองค่ะ
เออวันนี้หนูรับบทเป็นคนส่งลูกแบดนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ขอให้
ใช่
Jean ทั้งสองคนไปยืนประจำที่เลยฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแข่งขันกับกีฬาตีแบดเกนชินกันแล้วนะฮะ
Round one.
โอเคผู้แข่งขันทั้งสองคนน่าจะพร้อมแล้วอ่าคนส่งแบดพร้อมหรือยังฮะส่งลูกแบด
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้แอมเบอร์เป็นกรรมการด้วยละกันเนาะสามสองหนึ่งเริ่มเลยเริ่มเลยครับปล่อยแล้วนะครับอ่ามาฮะ เอาละส่งไปแล้วหนึ่งเอาละระเบิดที่ใครคนนั้นถือว่าเสียแต้มไปนะครับผมเออ เอ้ยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็คือ
โอ้ my god
Jean ฝั่งที่ว่ามีสัตว์เลี้ยงเป็นสีชมพูนะครับก็คือเป็นฝ่ายได้ไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะให้คุณแอมเบอร์นะฮะส่งลูกแบตมาทางด้านนี้บ้างเนาะพร้อมสามสองหนึ่งเริ่มเลย
โอเค
เอาละนะจังหวะนี้รวบแล้วครับเออเอาละครับจังหวะนี้ยังไงระเบิดที่ใครคนนั้นเสียแต้มนะเอามีการยื้อมีการยื้อเขายื้อเออเรียบร้อยโอเคครับ
อ่ะอ่ะ
หนึ่งแต้มนะครับเท่ากันแล้วนะครับเมื่อกี้เขามีการเล่นเทคนิคในการยื้อนะฮะจังหวะนี้ยังไงระเบิดที่ใครคนนั้นเสียแต้มนะเอามีการยื้อมีการยื้อเขายื้อเออโอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็สลับกันบ้างเนาะเอาละหนึ่งเท่าแล้วนะตอนนี้หนึ่งเท่าแล้วนะพร้อมแล้วนะปึ๊บ ส่งเลยครับส่งเลยครับ ส่งเลยครับเออเอาละรอบนี้ส่งมาตรงนี้ฮะยังไงครับอุ้ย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 พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วยังไงครับรวบครับรวบรวบไปแล้วครับเร็ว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  โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะก็ถือว่า
ผู้แข่งขันยุยเกือบชนะแล้วนะเมื่อกี้น่าต้องไวกว่านี
ใช้่แต่ตอนแรกเปิดมาได้สวยนะพุ่งไปก่อนเลยโอเคก็เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะผู้แข่งขันซีโร่นะฮะก็ได้ไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสองต่อหนึ่งแล้วนะครับผม
A few moments later.
สาม สอง หนึ่ง
無駄な努力をやめたら？
ไป
Nope.
โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมโยนไกลไปหน่อย
เอาใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันชาร์จไว้นานแล้วมันไกลมาก
อันนี้ไกลไป ไกลไกลไปไกลไปอันนี้อันนี้ไม่นับนะครับ ตอนนี้ก็คือซีโร่นะฮะสามแต้มแล้วก็ยูทากะหนึ่งแต้มนะครับผมเราแค่ห้าแต้มเท่านั้นนะฮะจะเป็นฝ่ายชนะไปสาม สอง หนึ่งโยนแล้วมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะอ้าวระวังระเบิดนะระวังระเบิดนะ พุ่งไปแล้วครับอุ้ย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 ยังไงยังไงแล้วจะระเบิดไหมจะระเบิดเออเรียบร้อยเท่ากับว่ายูเทกะนะครับได้ไปสองแต้มแล้วนะครับเออขึ้นมาได้ตามมาแต้มหนึ่งนะต่อไปก็เป็นทางด้านของยูทากะนะฮะโอ้โหการแข่งขันนี้รู้สึกว่าดุเดือดแน่ๆนะฮะเพราะเริ่มไล่ตามมาติดๆแล้วสาม สอง หนึ่งไป เอาละรอบนี้ส่งใกล้ด้วย ไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงฮะจังหวะนี้ ปึ๊บ จังหวะนี้เรียบร้อยครับผมสี่ต่อสองครับซีโร่ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเท่ากับว่าถ้าซีโร่ได้อีกหนึ่งแต้มเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับผมพร้อมแล้วนะสาม สอง หนึ่งอ่า
諦めなさい。
เอาละจังหวะนี้โยนใกล้ด้วย รวบรวบปล่อยไปไป วิเขาชาร์จนานอ่ะเขาชาร์จนานระวังระเบิดนะระวังระเบิดเออ <laughs> จริงๆเออใช่ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่าผู้ชนะก็คือ
เป็นลูกที่ลุ้นมากเลยค่ะพี่โต้ง
Zero ที เอช นะฮะที่ได้แต้มไปก่อนนะครับผมโอ้โหเขาชนะแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือผมรู้สึกว่าต้องมีการเปลี่ยนคู่แข่งกันบ้างนะครับมารอบนี้เดี๋ยวผมจะลงสนามเองพี่อยากลองว่ะพี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อืม
พร้อมหรือยังเอ่ยขึ้นอยู่กันอีกโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเน็ตไปด้านไหนอะไปด้านพี่เหรอ
โยนไปแล้วค่ะ
<laughs> ปื๊บปิ้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่าส่งมาอย่าส่งมาตีตีตีออกไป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  โอ้โหไม่ทัน
<chuckles>
เอ้ยเขาได้อีกแล้วหนึ่งแต้มมาต้องบอกเทคนิคไหม
เออน้องซีโร่นี่เขาเก่งจังเลยนะคะพี่โต้งคะ
ใช่ครับผมโอ้โหรู้สึกว่าเขาต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะพร้อมยังเอ่ยมาแล้วมาแล้ว
โยนไปแล้วค่ะ
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วน้องอย่าถ่วงเวลาสิ <laughs> ออกไป อย่าเออ คือต้องบอกว่าพอมาเล่นเองเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมี cooldown นะเวลาเราจะส่งเออ cooldown ประมาณสามวิปะสามสี่วิอะ
ตอนนี้แต้มหนึ่งต่อหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วว่ะไม่ยอมอะอุ้ยรอบนี้ส่งมาทางพี่นี่นะเอาละเอาละยังไงเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะโยน
โห ไปอุ้ย ตกไปไหนแล้วอุ้ยอุ้ยโดนสะบัดแน่เลยเอ้ยได้อยู่พี่ได้เท่าไหร่พี่ได้สองแล้วใช่ปะ
ใช่ พี่โต้ง สองต่อหนึ่ง แล้วค่ะ
เอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะมีความแบบว่าหนิงกงต้องมาคอยเปิดม่านให้ตลอดเป็นเป็นเขตแดน
มาดูกันนะคะ ใครจะได้แต้ม สาม
เฮ้ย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  ฟิวระเบิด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 เออสามต่อหนึ่งแล้วเว้ยเออพอเล่นเองก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยก็สนุกอยู่นะ <laughs> มา
ไปแล้วค่ะ
เออ เออรอบนี้รอบนี้ ฟิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว <laughs> โอ้ยไม่น่าถ่วงนานเลยพอถ่วงนานก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้สองต่อสามแล้วนะครับไม่ได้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 มา
มาดูกันค่ะ ลูกต่อไปใครจะได้แต้มกันนะคะ
สองต่อสามแล้วว่าอีกประมาณสองแต้มนะครับผมมาแล้วฮะ
ไปแล้วค่ะ
มาแล้วฮะ เราต้องรีบแบบว่าทำเวลานะฮะ เออเออเออเฮ้ยมีการแอบดัน <laughs> ใครได้ใครได้แต้มเนี่ยพี่ปะ
ใช่ ฝั่งพี่โต้งได้แต้มค่ะ
เอ้ยอีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียวเอาแล้วรอบนี้ส่งให้ใครเอ่ยส่งให้พี่หรือส่งให้ซีโร่
นี่ค่ะ
อ้าวส่งให้พี่เหรอ <laughs> เฮ้ย ขอห้าคะแนนขอคะแนนมาอย่าผลักมาทางนี้ <laughs> โห ไม่ทันจริงๆโอ้ยเท่าไหร่ละสี่ต่อสามปะใช่ไหมเหมือนจะสี่ต่อสามนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ <chuckles>
<laughs> โอเคมารอบนี้ส่งให้ซีโร่นะฮะ
ลูกต่อไป ซีโร่เตรียมรับนะคะ
เออ เอาละจังหวะนี้ฮะ เฮ้ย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 ถ่วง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  ระเบิดระเบิดระเบิดเย้ <laughs> เป็นไงบ้างครับกรรมการใครชนะพูดไปพูดไป
ผู้ชนะได้แก่ โต้งคุงค่ะ
เอ้ยโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยคนไม่มี Jean นี่มันไม่ได้รู้ความรู้สึกเลยนะเนี่ยเสียดายจังเนี่ยต้องมาสัมผัสแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยมีตัวไหนที่แบบว่าสามารถทำส่ง
<chuckles>
skill ได้บ้างไหมไม่มีเลย
ไม่ได้เลยไม่มีเลย
มีแค่ Jean มีแค่ Jean ตัวเดียวเนาะโอเคครับทุกคนก็วันนี้นะฮะโอ้โหตีแบดเกนชินก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าครั้งหน้าเราอาจจะเรียกว่ามีกีฬาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วบ๊ายบาย
行こう。次の目的。
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย